ไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์น้ำอำเภอน้ำปาดบ้านนากล่ำตำบลน้ำไคร้จังหวัดอุตรดิตถ์ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 35 นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพร้อมทั้งให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยจากเหตุน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มค่ะซึ่งทางศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 35 ได้นำรถครัวสนามมาประกอบอาหารปรุงสุกหลากหลายเมนูเลยนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนแล้วก็มีการแจกจ่ายน้ำดื่มให้กับประชาชนในแต่ละวันทั้งประชาชนด้วยเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยก็มีการปรุงอาหารรวมถึงน้ำดื่มเนี่ยเฉลี่ยวันหนึ่ง 2,500 ถึง 3,000 ชุดค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้รับการสนับสนุนวัตถุดิบในการประกอบอาหารจากหน่วยงานท้องถิ่นและผู้มีจิตศรัทธาทำให้สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องและเพียงพอต่อความต้องการซึ่งถึงแม้ว่าขณะนี้สถานการณ์บางจุดจะคลี่คลายลงแล้วก็ตามแต่จิตอาสาทุกภาคส่วนยังคงร่วมแรงร่วมใจให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติค่ะ